สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ทีเด็ดบอลผู้หญิงวิเคราะห์บอลนะคะบอลเต็งบอลสเต็ปค่ะ by นู๋เล็กแดนปลาแดกนะคะมื้อนี้นู๋เล็กสิมาวิเคราะห์บอลคู่ใดลีกใดนะคะก็อยากจะฝากพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นู๋เล็กพร้อมเด้อจ้าเพื่อที่พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะสิบ่ได้พลาดทีเด็ดฟุตบอลดีๆอย่างเช่นมื้อนี้กับนู๋เล็กในทุกๆมื้อเลยนะคะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ เดือนเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แต่ก่อนเข้าสู่ช่วงบอลเต็งนะคะ นู๋เล็กก็จะไปสรุปผลของเมื่อวานก่อนเลยเด้อจ้า เมื่อวานนะคะ นู๋เล็กได้ให้ทีเด็ดบอลอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ เป็นคู่ของเวสต์แฮมยูไนเต็ดค่ะปะทะแมนยูยูไนเต็ดนะคะ สำหรับคู่นี้นะคะ นู๋เล็กก็เลือกฟันต่อไปทางแมนยูนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ที่ติดตามนู๋เล็กนะคะ นู๋เล็กก็ให้เขากินเต็มไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองนะคะ พอดีคำเลยจ้า แสดงความยินดีน้ำจ้า ต่อกันที่ฟุตบอลมื้อนี้ที่นู๋เล็กได้ยกมาวิเคราะห์นะคะ จะอยู่ในศึกลาลิกาสเปนค่ะ เป็นคู่ของบาเอ่อขออภัยค่ะบาร์เซโลนานะคะปะทะกรานาดาค่ะ คู่นี้สิแข่งเวลาตีสองนะคะบ้านเฮาค่ะเลยราคาบอลเปิดมาที่เจ้าบ้านนะคะบาร์เซโลนานะคะต่อบอลลูกเคิงนะคะ และสำหรับสถิติที่พบพ้อกันมาของคู่นี้นะคะ เขาพ้อกันมาแล้ว สิบ นัดนะคะ กรานาดาค่ะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนานะคะ ชนะด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ค่ะ บาร์เซโลนานะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกรานาดานะคะกะชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ค่ะ กรานาดาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเซ่นะคะ แพ้ไปด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อสี่ค่ะ กรานาดาในนัดล่าสุดนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนานะคะ เสมอด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อสองค่ะ ในนัดล่าสุดของบาร์เซโลนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกรานาดานะคะ แพ้ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อสองค่ะ อาจวดกันต่อที่ทัศนะเกมในมื้อนี้กันเลยนะคะ บาร์เซโลนาค่ะจะเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมกรานาดานะคะ โดยเจ้าบ้านบาร์เซโลนาค่ะ ภายใต้การเฮดทีมของโรนัลด์ คูมันนะคะพึ่งเซพาทีมนั้นแพ้ในเกมที่แล้วนะคะ แบบขาดลอยต่อทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะคะ ในรายการ ยู ซี แอล ค่ะ ซึ่งเฮ็ดให้เป็นการแพ้หนแรกของซีซั่นเลยกับทุกรายการนะคะ ส่วนทางฝั่งของกรานาดาค่ะ ภายใต้การเฮดทีมของโรเบิร์ตโมเรโนนะคะกะยังคงบ่ชนะไผเลยนะคะกับทุกรายการ ซึ่งเกมที่แล้วนะคะของพวกเขาก็เป็นการแพ้มาต่อเลอันเบติสค่ะเฮ็ดให้ตลอดสี่เกมที่ผ่านมานะคะ ยังบ่ทันได้ชนะไผได้เลยนะคะ ดูแล้วนะคะ หรือเบิ่งแล้วนะคะ เกมนี้กานาดานะคะ เป็นรองหลายพอสมควรนะคะ ดังนั้นเกมนี้นะคะมาด้วยความระแวดระวังอย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นนะคะหนูเล็กคิดว่าเกมนี้นะคะ เต็มที่ถ้าแพ้ขึ้นมานะคะ สกอร์บ่น่าจะขาดลอยนะคะกะที่เด็ดมือนี้ก็เลือกฟันล่องไปทางกานาดานะคะ ผลสกอร์สิขาดนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะคะ หรือ สอง ประตูต่อหนึ่งนะคะ กระจบกันไปแล้วนะคะสำหรับทัศนะเกมในมือนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็นจังไรนะคะ ก็ลงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของหนูเล็กไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูเล็กจะลงไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ก่อนจบคลิปในมือนี้นะคะหนูเล็กก็อยากจะฝาก Facebook Fanpage ของหนูเล็กไว้พร้อมด้วยค่ะชื่อเฟซหนูเล็กปิกาจูนะคะ แล้วก็ติดต่อได้อีกช่องทางหนึ่งที่ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี หนูเล็ก underscore เจ็ดแปดเก้านะคะ ตรงนี้หนูเล็กแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ ตรงคำอธิบายคลิปสามารถกดที่ลิงก์ได้เลยนะคะ แล้วก็อีกหมองนึงนะคะที่หนูเล็กอยากจะฝากไว้เลยนะคะ ก็คือร่วม ร่วมทายผลนะคะ กับหนูเล็กได้ที่แอดโคป่าเจ็ดแปดเก้าค่ะ ตรงนี้จะมีแอดนำหนาพร้อมนะคะ เข้ามาร่วมสนุกกันได้หลายๆเลยนะคะ ในสำหรับมื้อนี้นะคะหนูเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขคูทุกคนนะคะเฮงๆรวยๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ